ยไม่ใช่ปืนอะไรปืนสมาร์ทก็ต้องขอสมาร์ทท่านผู้ชมเลยนะครับเต้หรอนี่คือเกมไททันฟอร์เอางี้เลยเหรอมันสดๆนี้แหละไม่ถัานตั้งตัวเลยนะเนี่ยแม่โอ้มนกอด หน้าแม่งเลยดีกว่าป้องกันด้วยนะอย่าลุยอย่างเดียวนะเห็นหลายรอบแล้วแม่งไ,ไปลุยกันอย่างเดียวไม่ไม่มากันฐานเลยนั่นยิงไม่โดนหรอกแล้วเขาไปยิงอย่างนี้ะเสียงหาย ใครใครโผงมาทริหักคอ มาล็อกป้ามล็อกป้ามเพราะกใครมาแย่งยิงวะเสียงอะไรวะตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กเว็บหนึ่งเคลียร์ นี่ทำไมพวกนายได้เททันเฉาจังเลยอะโอ้ก็ไม่กดใช้ใเฉยๆนี่แลหละไอ้เงี้ยกองรักสนอยู่ไหนมอแท็ปเททันอิเชี่ยไอตัวนี้อีกอะเกลียตัว่ะ อ๋อตันฮะคุณตันมาเหรอโอ้ยชิมยแม่อย่าว่าไม่เห็นอย่าว่าไม่เห็นยี่ตระเบิดลืมลืมลืมลืคิปเปอร์คิปเปอร์คิปเปอร์เขาไปยิงมันสักใกล้เลยเคลียร์ละไฟฟ้าหมเอ้ยทำไมเป็นปืนนี้วะเอา้าก็ไปเปลี่ยนมาไม่ใช่ไง ไม่เอาเปืนยิงระเบิดพี่โดนเลยวะเครื่องอะเครื่องเครื่องมันอยู่เครื่องเราแล้วตีกเกะกะโอ้ยไฟฟ้าไปไปีนหลังมันไม่ได้ด้วยตายดีวะตายเออ โหสีจืดเลยมาตามาตาฮะฮะฮะแล้ว,ลว,ลวทำไมกูไม่วิ่งวะอ๋ออะไรค้างเมาค้าง อาลืมดับไททันดยวไปดับไว้ที่ฐานดีกว่าดับปไปช้ากว่าหนีไททัทนมาบุ่ม เปลี่ยนเป็นหมดออโต้แล้วก็ยืนอยู่กับที่ซะยึบสองเคี้วหรอ,หอจบเลยจังเอ้าทำไมเป็นปืนยิงระเบิดวะ Tăng mày tìm hiểu mấy thằng này tăng mày tăng này mày tặng mày tặng nuk? tặng mày tặng mày Nuk mày tặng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  mày

แจอขนาดนั้นยังแหลกกินเมดนะอปรับสุดนะหลปนี่กปรับสุดนะนี่แหละไอ้นุกไอ้นุกโคตรเกลียดเลยวิ่งวิ่งว พิฐานฐานฐานเฮ้ยฐานกูอักอักเครื่องอีเจ๊ก็เหรอเหรอปเหอว่ามันฉายแสงแล้วต้องรีบหนีเปลี่ยนสีแล้ว

ส้มแล้วนายออกมาเราได้ล้อมนายไว้หมดแล้วโอเคทีม,ม,เ,มเราเป็น MVP ซิด้วยเฮ้ยลืมดับปอมปืนตลอดเลยดเดี๋ยวไปดับกันดีกว่าดับแม่งอีกหลังเนี่ย Team, new wave heading your way. I'm seeing Arch Titans and Mortar Titans on the screen, guys. It's a tough combination to deal with. Get ready. You've got a ton of mortar titans out there. They're setting up on the perimeter. You'll have to go get them. <coughs> เฮ้ยขันใจวะมอตามอตามอตา้ซัดมอต้าแล้วไงในเมื่อใจมึงไม่แก่งพออ้น้ห้กระโดดก่อหลังมอต้าแป๊บเปิดเปิดกระโปรงมันออกมาสาดครับศา พี่มอสี่ตัวนึงนี่หว่าไม่มีใครไปจัดการเลยเหรอโอ้ยยิงระเบิดแม่งอัดเข้าไปเลยมีใครแวบๆแถวนี้เกลี่ยไฟฟ้าว่ะขึ้นไปเกาะหลังมันไม่ได้

ไม่ถึงโอ้โหดูมันยิงเข้ามาจัดการมอต้าไปลหนตัวเลยนุ้ยเเ้จพังแล้วจัดการไฟฟ้าก่อน เส็จอาพังไปลเวกซีคอมฟียิบังแล้วหมดเลยอู้วววเขาหุ่นก็ยังไม่พังอีกอีแล้วไม่ที่ไม่พัง นี่อ้หุนมาล่อมันต้องมาล่อมาจากเว็บสเลยนั่นเนี่ยเอ้ยเว็บแรงดิมอตตอ5ตัวนุก20ตายเรียบด้ปืนทีเดียวอ่านุกขุดฆ่านุกขุดฆ่านุกนุกกาก เขาจะปืนยิงนกมาด้วยดิเอ้ยมันก็มีพกให้ตลอดนี่มันเป็นปืนยิงระเบิดยิงระยะไกลไม่ได้อีเจ๊กอีเจ๊กอีเจ๊กอ้ยพังเลยดิพังสองเลยดีเลยไม่พังเลยตอนนี้ว่ะเออเออเดี๋ยวพังิงกูโอ้นกมาเพียบ จบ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 ขอขึ้นหลังหน่อยดีแมตต์เล e นเอเกนเปลี่ยนเปลี่ยนเป่ยเปลี่ยนอะไรเล่นให้จบดีเปลี่ยนอาวุธอาวให้จบดี โอ้ยังไม่ทันพูดให้จบเลยแม่รีบไปไหนข้างวนเฮ้ยเกือบล่วงเฮ้ยเกือบล่วงนลุกมาม่เจอแลนวนายเกาะหลังลุกยิงได้ไะเนี่ยตอนตายมันจะระเบิดตัวเองปะก หลังหลังจากมันรีนู่นน่ะมันจะมีชาร์จ5วิไงเวลา <c oughs> เวลาก่อนจะระเบิดชาร์จ5วิก่อนระเบิดไม่ต้องกลัวหรอกตะเอถี <c oughs> บขอคนมาซัพพอร์ตรงนี้หน่อยเจ๊ ท่านเลดี้ขอให้ท่านยิงแม่งเลยขึ้นไป <c oughs> <c oughs> Nút lửa như kia tuôn ạ Thầy tuôn đều chứ Mót hẹp, mót hẹp, yên này bé được cái chóc Ào Sẽ đường còn lắm ันหน่อยกำเอ้าแล้วงหรอดูดแบสามคลิปเลยนี่ว่ต้องหวังความเพนให้ม <Yeah> ันยิงได้เรื่อยๆแบบนครับจุดขึ้นต้องจุดได้เรื่อยๆดวางจุดมอแท็บด้วยนะ รอบมีรอบสุดท้ายแล้วใช่ป่ะมันมันอาเกนได้สามรอบลุ้นปะ v อ r holy fucking shit สกัดกันไอพวกนี like ้ดีกว่าเฮ้ยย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 ย e ยยย r ยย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 ย t i t ยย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 ยกยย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 ย เนี่ยจ่อกันอย่างงี้แล้วมันก็มาระเบิดพร้อมกันดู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 เลือดเสาอูเรื่องเสากูหายแลเป็นแคบแคบพวลูกกระจกไก่อนมยโอ้ตามาตา มีใครเป็นมอต้านี่เหรอมอต้าหน่อยดีนะทุกน,นายบาเรียอะไรไงจบขึ้นไปจบแล้วจบแล้วนะ้อมพังแล้วดเยี่ยมโดนออก มันยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมขีดๆก็ดีพาได้ท่านไปสิบแปดตัวจะเดือวมาฮนะอ๋อเขาเกมใหม่กันอ่า